ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมซีบิทเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กับน้องชายของผมเองนะครับผมไซเบอร์นะครับผมนะ นะเดี๋ยวผมจะรอเวทีนี้นะครับผม นะ แป๊บนึง เดี๋ยวผมรอน้องผมก่อน อยู่ไหนวะ ไซเบอร์อยู่ไหน
ยังไม่โหลดแมปเลย
เอาเข้าเข้าไปกับพี่ยังไง
นี่ขึ้นมาแบบนี้
โอเค อันนี้ผมวนรอบต้นไม้ก่อนนะ อืม แข่งกันตรงนี้แหละเนาะ เวทีเนี้ย หาตัวน้องชายเฮ้ยเบอร์นี่นี่พี่อยู่นี่นี่เบอร์
อยู่ไหน
อยู่นี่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 
ปุ่มหาย อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เออ
มามาอยู่นี่มามา
เฮ้ยมันแหลกจังวะ
ไม่เป็นไรเอานี่เบอร์ no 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 นี่ผู้ชายคนนี้ นี่ นายฉันต้องการเล่นกับคนนี้นะนายขอร้องละ อืม นะ เราไปหาอื่นเถอะโอ้โหเขาแย่งของเราไปละ นู่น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  นู่นเบอร์
ไม่ ผมไม่อยู่ตรงนี้เฉยเลย
นี่เบอร์เออ
ได้
คือคือเลื่อนคือเลื่อนให้มันเร็วๆอะเลื่อนเลื่อนให้สุดอะ
เลื่อนเสร็จแล้ว
อะไร ไฮเบอร์วิ่งเร็ววิ่งช้าจังวะ
ได้ด้วยความแหลก
เออด้วยความแหลกมัน มา
ให้เลือกเพลง
โอเคเลือกเพลงใช่ไหม อ้าวโอเคปุ๊บมาเล่นเพลงนี้
ใช่
ขอไซเบอร์จะเป็นมือซ้ายนะขอโทษที นู่นเสียงอยู่นู่น มาครับผม
ผมกากมากเลยเล่นเซิร์ฟเฟซยังไม่ผ่านเลย
มาเลยเบอร์ <laughs> ไอ้เหี้ย
เป็นไงก็กากนี่แหละ เป็นไงก็กากนี่
เล่นกากมากเลย เอาไหม งั้นขอใช้ มาเออ มาเลยไซเบอร์มา ฉันไม่กลัวนายหรอกเพื่อน อุ้ยกดมั่วหมดเลยผมอะ อืม อุ้ยกดไม่โดน อืมเออเออ เอาว่ะเบอร์เลย ทำไมเบอร์เล่นกากจังวะกูเจอ มา
บอกได้เลยผมเล่นโอเปนยังไม่ผ่านเลย
ก็เซเวอร์อย่าช้าพี่เองอะ
อยากเล่นด้วย
โอเคโอเคไม่เป็นไร
โป๊ะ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 
มาเออ อันนี้อ่านะอ๋อ
แกล้งนิดนึง
มาเพลงที่สองเบอร์
ได้แค่หนึ่งแต้มเองว่ะ
กด กดค้างกดค้างเบอร์เบอร์กดค้างอะไรนั่นแหละ
ผมถ้าเพลงพี่จบผมขอเล่นเพลงนะ
โอเคได้ แล้วเบอร์ต้องเจอกับเพลงนี้เพลงเพลงที่เบอร์อยากจะเล่น
ฟอร์ two one เยี่ยม
มา เบอร์เบาเสียงโทรศัพท์เบอร์หน่อยได้ปะ ให้มันถึงระดับกลาง <laughs> มา วันนี้เราแอบไหนมาเล่นอีกรอบนะครับผมซึ่งมาเล่นกับน้องชายนั่นเอง ไม่หรอกพี่เล่นกากไว้ไหน มา มา อู้ พี่กดไปสอง ไซเบอร์ได้แค่จุดคนเดียว โหกดได้แค่ตัวเดียว มา อืม จี จี ทำ ไปละเพื่อนนะ อ๋อ มา มาเลยเวอร์ แล้วเบิ้มไม่กดบ้างอะ มา อุ้ยเกือบพลาด มา ฮ่าฮ่านายจงจีจีกันกับฉันยอมสิแล้วล่ะ
เออ เต้
มาอีกรอบมึงอ้าว เบอร์เบอร์เบอร์ต่อแถวเขาโอเค
ได้
โหมีคนมาแย่งเล่นนะ
น่าเศร้า ร้องไห้แม่งเหี้ย โอ้กระโดดสูงมากเลย
มา ในกรงเล็บยาวเหวย เย็ด เออต้องไปอ่านเพลงนี้ กูถนัดมึงแพ้ทางกูแล้ว
นายนายนกหวีดจบนะ
มา มา นายคิดว่านายจะสู้กับฉันได้เหรอ งั้นมันคงต้องอันนี้ มา โอ้ปุ่มมันเล็กอะ คน อืม มา มาเลย อืม อืม ได้
จริงๆไป ไป
โอเค
กัน ไปเล่นตรงไหนดีพี่ เฮ้ยไปทางนู้นทำไมอ่ะ เฮ้ย
มานี่
พี่หาย
นี่นี่นี่
เออ
โอ้ มา นี่นี่นี่มาตรงนี้มาที่ลับๆมา
ไหนปะเนี่ยผมมองไม่เห็น
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่ตามมา นี่นี่อยู่นี่
พี่จะไหน
นี่นี่อยู่นี่
เออ
นี่อ่ะมาตามมา
รู้มันไม่ได้รับตรงไหนเลยพี่
เฮ้ยมันก็รับนะ
โอ้ยเหี้ยคนนี้แม่งเล่นเพลง
ไม่ชี
ใช่แม่ชีโหด
มา กดค้างเออนั่นแหละไป
เลือกเพลงนะ
ได้
เลือกเพลง หาเพลง
มา ไปเลย เริ่ม
หนึ่ง
กี้มันเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็ ขอไม่เอาลงแล้วกันนะ
ขอโทษ
เฮ้ยลิขสิทธิ์
ให้พี่วินเลือกตลอดก็ได้วะ
ลิขสิทธิ์เต็มน้ำเต็มเนื้อผมเอาเบอร์ก็กดค้างดิ
กดค้างอยู่
เนี่ยเวลาจะหมดแล้ว ได้ไหมเนี่ย
ได้ สิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
มา
น้ำเต้าหู้หายใจออก
มา มาเลยครับผม เออ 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 เมื่อกี้ผมเงียบไปแป๊บนึงครับผม พอดีตั้งใช้สมาธิอยู่ลืมบอก เอเดอเดอา
ตัวอย่างนี้
มา J was man มา มา เออ เอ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 อเออมา มาเลย เราจะมาเล่นอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปละ
ทำไมอะ
แล้วก็จะหมดเวลาพี่แล้วไง มา เออ ต้องเพลงที่สองใช่ไหม เพลงนี้ใช่ไหมที่มันต้องไอ โอเค หยุดไอเว้ยหยุดไอ เดี๋ยวเป็นโควิดตาย
หนึ่ง
มาเลย เริ่ม
Three, two, one, go!
เพลงปิดท้ายครับผม มา เอาว่ะ มาว่ะ เออ มา มาเพลงปิดท้ายของเราครับผม เอาเบอร์ไม่กดเลย มา อุ้ยกดผิดโอ้โห ต้องใช้สมาธินะผม
ได้แค่หนึ่งคะแนนเอง
เดี๋ยวแค่สามคะแนนก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายวู้เบอร์
อู้ เหมือนเดิม
เบอร์
อะไร
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทำไมมึงลอยอย่างนั้นวะโอ้ยไอ้เหี้ยโลกไร้แรงโน้มถ่วงดูดิทุกคนดูเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
ว้าว
เอาไปดิ
นี่เป็นอวกาศว้าว
เดี๋ยววะ